อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับผมยาเบ็น เรืองจรูญศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสายหมอ โรงเรียนบ้านสายหมอตั้งอยู่หมู่ที่หก ตำบลบางเขาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีมีนักเรียนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสิบสี่คน บริหารงานโดยนายยาเบ็น เรืองจรูญศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสายหมอ สำหรับแนวทางในการจัดการเรียนการสอนแบบ New Normal ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น โรงเรียนบ้านสายหมอได้จัดการเรียนการสอนแบบครบชั้น ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดทำแผนมาตรการ และการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ซึ่งได้กำหนดไว้เป็นแนวทางดังนี้ ประการแรก โรงเรียนบ้านสายหมอได้มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนผู้ปกครองและคณะครู ได้ใช้หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่มาโรงเรียน และ สำหรับการเปิดเรียนแบบออนไซต์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนสู่วิถีแบบ New Normal ประการที่สอง โรงเรียนได้ตั้งจุดคัดกรองบริเวณหน้าโรงเรียน เพื่อคัดกรองนักเรียนคณะครู และผู้ปกครองก่อนเข้าสู่บริเวณโรงเรียนทุกครั้ง ประการที่สาม เมื่อนักเรียนผ่านจุดคัดกรองแล้วให้นักเรียนล้างมือเจ็ดขั้นตอนเพื่อทำความสะอาดก่อนจะเข้าสู่บริเวณโรงเรียน ประการที่สี่ ในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงนั้นทางโรงเรียนได้จัดนักเรียนเข้าแถว โดยเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร พร้อมทั้งสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ทุกคน ประการที่ห้า โรงเรียนได้ มีจุดบริการเจลล้างมือหน้าห้องเรียน ทุกห้องเพื่อให้นักเรียนล้างมือก่อนเข้าห้องเรียน ทุกคน ประการที่หก โรงเรียนได้จัดโต๊ะเก้าอี้ในห้องเรียน มีการจัดเว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตร เพื่อ ลดความแออัด ซึ่งห้องเรียนก็จะมีนักเรียนไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อห้อง และก็จะมีการทำความสะอาดทุกครั้ง หลังเลิกเรียน ประการที่เจ็ดนั้น โรงเรียนมีนโยบายให้นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันในห้องเรียนของตนเอง เพื่อป้องกันการแออัดและการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ประการที่แปด การปฏิบัติศาสนกิจประจำวัน ทางโรงเรียนได้จัดให้มีการละหมาดซุฮรี จำนวนสองรอบ โดยแบ่งนักเรียนเป็นสองชุด ชุดที่หนึ่งก็จะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม และก็ชุดที่สองก็จะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ประการที่เก้า โรงเรียนได้มีการประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจ ในการใช้ห้องน้ำ และมีการทำความสะอาดทุกครั้งเช้าเย็น นอกจากนี้ยังมีจุดบริการสบู่ล้างมือ บริเวณหน้าห้องน้ำ เพื่อให้นักเรียนได้ทำความสะอาดมือ ก่อนและหลังการใช้ห้องน้ำ ประการที่สิบ ทางโรงเรียนได้จัดให้นักเรียนเข้าแถวก่อนกลับบ้าน โดยแบ่งเป็นสายเขตบริการ โดยเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร พร้อมทั้งสวมหน้ากากอนามัยทุกคน และประการสุดท้ายประการที่สิบเอ็ด ทางโรงเรียนได้ลดพื้นที่แออัดและงดการจัดกิจกรรมที่มีการสัมผัสร่วมกัน ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ครับ ทั้งหมดนี้คือการจัดการศึกษายุค New Normal ของโรงเรียน BAN SAIMOR สวัสดีครับ